ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงวันนี้พบกันประจำ วันอาทิตย์ วันที่ห้า เดือนที่เก้า ในหัวข้อเรื่อง มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้ของคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม อิสยาห์บทที่สิบเอ็ด ข้อที่เก้า จะไม่มีการทำให้เจ็บปวดหรือการทำลายทั่วภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเรา เพราะว่าแผ่นดินโลกจะเต็มไปด้วยความรู้ในเรื่องของพระยาเวห์ เหมือนน้ำปกคลุมทะเลอยู่นั้น อิสยาห์บทที่สิบเอ็ด ข้อที่เก้า พี่น้องคะ ในพระธรรมกิจการบทที่ยี่สิบเจ็ด ถึงบทที่ยี่สิบแปด ลูการายงานถึงเหตุการณ์ที่สร้างแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นกับเปาโล ขณะที่เดินทางไปยังกรุงโรม เหลือที่พวกเขาและคนอีกราว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ติดอยู่ในพายุที่รุนแรง แต่ขอบพระคุณที่ทุกคนบนเรือได้ขึ้นฝั่งที่เกาะมอลตาอย่างปลอดภัย ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่น สำแดงความกรุณาอย่างมากต่อพวกเขา และก่อไฟ และเรียกพวกเขาทั้งหมดให้อบอุ่นร่างกาย ขณะที่เปาโลเก็บฟืนมาวางบนกองไฟ งูพิษตัวหนึ่งก็เลื้อยออกมา เนื่องจากความร้อนและพันอยู่ที่มือของเปาโล เมื่อชาวพื้นเมืองเห็นว่างูนั้นห้อยลงมาจากมือของเปาโลก็พูดกันว่า คนนี้ต้องเป็นผู้ฆ่าคนแน่นอน แม้จะหนีรอดจากทะเลแล้ว เจ้าแม่แห่งความยุติธรรมยังไม่ยอมให้เขามีชีวิตรอด พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยอยู่ในกิจการบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่สี่ ในขณะที่ผู้สังเกตการคาดหวังว่า เปาโลจะบวมและล้มลงเสียชีวิตจากพิษในทันทีทันใด เปาโลก็แค่เขย่างูนั้นลงไปในกองไฟ และไม่ได้อันตรายใดๆ พวกเขาจึงสรุปว่าเขาเป็นพระองค์หนึ่ง อะไรทำให้เปาโลแตกต่างไปจากคนอื่น เปาโลตระหนักรู้ถึงชีวิตนิรันดร์ เปาโลรู้ว่าผู้ที่มีพระบุตรของพระเจ้ามีชีวิตนิรันดร์ ของประทานจากพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ที่มีชีวิตนิรันดร์ไม่สามารถถูกวางยาพิษได้ พระเยซูตรัสเช่นนั้นในพระธรรมมาระโกบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบแปด ว่า ถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆ มันจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเขา พี่น้องคะ นี่คือชีวิตที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เรา แต่หลายคนไม่รู้พระคัมภีร์กล่าวว่า คนชอบธรรมจะได้รับการช่วยให้รอด เข้าสู่มรดกของพวกเขาด้วยความรู้ ดังนั้นคุณเห็นไหมว่าสิ่งนี้เกิดผลโดยความรู้ สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความรู้ของคุณว่าชีวิตที่เป็นอมตะ และไม่เน่าเปื่อยของพระคริสต์กำลังทำงานอยู่ในตัวคุณ ไม่น่าแปลกใจที่ยอห์นกล่าวว่า ข้อความเหล่านี้ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านทั้งหลายที่วางใจในพระบุตรของพระเจ้า เพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงทำให้ข้าพระองค์ตระหนัก ถึงชีวิตที่เหนือธรรมชาติ เป็นอมตะและไม่เน่าเปื่อยของพระคริสต์ ที่ทำงานอยู่ในตัวข้าพระองค์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่เหนือความเจ็บป่วย โรคภัยและความเลวทราม ที่ส่งผลต่อธรรมชาติของมนุษย์ ข้าพระองค์เป็นเพื่อนร่วมงานประเภทเดียวกับพระเจ้า ซึ่งกำลังสำแดงพระสิริและคุณธรรมของพระเจ้า ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า เมื่อเราตระหนักรู้ถึงชีวิตนิรันดร์ถึงการมีพระบุตรของพระเจ้า และเป็นเพื่อนร่วมงานประเภทเดียวกับพระเจ้า เราจะดำเนินชีวิตอยู่เหนือสถานการณ์และความเลวทรามทั้งหมดที่อาจส่งผลต่อธรรมชาติของชีวิตของเราได้ พี่น้องคะ ในภาวะที่เราเจอสถานการณ์สิ่งใด เราจะมีหัวใจที่มั่นคง และเชื่อมั่นในความรอดของเรา เพราะความรอดของเรามาจากการเชื่อในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เราเชื่อมั่นว่าเราได้รับชีวิตนิรันดร์ หากเราถวายเกียรติแด่พระคริสต์ในฐานะที่ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตของเรา และเพียรพยายามเชื่อฟังพระบัญชาของพระองค์อย่างจริงใจ เราเชื่อมั่นใจว่าเราได้รับชีวิตนิรันดร์หากเรารักพระบิดาและพระบุตรแทนที่จะรักโลก และหากเรามีชัยชนะเหนืออิทธิพลของโลก เรามั่นใจว่าเราได้รับชีวิตนิรันดร์หากเรายึดมั่นที่จะประพฤติตนในความชอบธรรม แทนที่จะทำบาป เรามั่นใจว่าได้รับชีวิตนิรันดร์หากเรารักพี่น้องของเรา เรามั่นใจว่าได้รับชีวิตนิรันดร์หากเรารู้สึกตัวว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตภายในเรา เรามั่นใจว่าได้รับชีวิตนิรันดร์หากเรามุ่งมั่นติดตามแบบอย่างของพระเยซู และดำเนินชีวิตเหมือนพระองค์ เรามั่นใจว่าได้รับชีวิตนิรันดร์หากเราเชื่อ ยอมรับ และยังคงอยู่ในพระวาทะแห่งชีวิต นั่นคือพระคริสต์นะคะ พี่น้องคะ นี่คือชีวิตที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เรา และเราต้องมีการตระหนักรู้ นี่คือคำหนุนใจในเช้าวันใหม่นี้นะคะ ถึงการตระหนักรู้ถึงมรดกของคุณ ว่าคุณมีชีวิตโดยพระคริสต์ผู้ทรงสถิตอยู่ในคุณ และมีชีวิตที่เหนือการอัศจรรย์ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์